เป็นการส่วนตัวแต่เจียงเสี่ยวไปบอกว่าเขาไม่ใช่เจ้าของบริษัทพวกนั้น เขาส่ายหัวและพูดต่ออย่าบอกนะว่าเขาไม่ได้จดทะเบียนบริษัททั้งหลายในเมืองนี้ด้วยชื่อของเขาเองน่า ฟู่เต๋อเจิ้งพยักหน้าเขาได้ยินจากรองนายกเทศมนตรีจางว่านิติบุคคลที่จดทะเบียนขององค์กรที่ดำเนินการโดยเจียงเสี่ยวไปล้วนถูกจดเป็นชื่อหลินเจียอินทั้งหมด เขายิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าบางทีเด็กคนนั้นอาจจะระวังตัวมานานแล้วและไม่อยากมีส่วนร่วมในงานเลี้ยงนี้ ติงจวินเจียกล่าวว่าผมคิดว่าเขาต้องการใช้เวลาช่วงวันหยุดกับครอบครัว ขณะที่ทั้งสองกำลังพูดคุยกันรองนายกเทศมนตรีจางกำลังจะกล่าวสุนทรพจน์จบแล้วในที่สุดเขาก็พูดว่าที่เชิญทุกคนมาจัดงานเลี้ยงน้ำชานี้เพราะต้องการให้เกิดการพูดคุยแลกเปลี่ยนระหว่างองค์กรหากใครมีอะไรสงสัยหรืออยากพูดอะไรก็กล่าวมาได้เลย หลังจากเสียงปรบมือจากแขกทั้งหลายชายวัยกลางคนร่างสูงยืนขึ้นและพูดว่ารองนายกเทศมนตรีจางเราสามารถพูดคุยได้ทุกเรื่องใช่ไหมครับ รองนายกเทศมนตรีจางเงยหน้าขึ้นแล้วพูดด้วยรอยยิ้มผู้อำนวยการเจ้าคุณมีอะไรก็พูดมาได้เลย เจ้าเมิ่งฮู่เหลือบมองไปรอบๆสีหน้าของเขาเผยให้เห็นถึงความโกรธเกรี้ยวเขาพูดเสียงดังว่าเพื่อนร่วมงานทุกท่านผมไม่รู้ว่าพวกคุณทุกคนรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้มีคนเลวในเมืองชิงโจวของเรา หลายคนที่อยู่ในงานเลี้ยงที่คุ้นเคยกับเจ้าเมิ่งฮู่อย่างดีก็หัวเราะ และพูดว่าผู้อำนวยการเจ้าคุณกำลังพูดถึงใคร ใช่แล้วผู้อำนวยการเจ้าทำไมคุณถึงดูไม่พอใจขนาดนั้นล่ะ เหล่าเจ้าคุณกำลังต้องการอะไร เจ้าเมิ่งฮู่หายใจเข้าลึกๆและพูดเสียงดังเจียงเสี่ยวไปเจียงเสี่ยวไปที่พวกคุณรู้จักนั่นแหละ ตอนนี้เจียงเสี่ยวไปเป็นที่รู้จักกันดีในเมืองชิงโจวและทุกคนที่นี่เป็นบุคคลสำคัญในเมืองชิงโจวทั้งนั้นแม้ว่าพวกเขาจะไม่เคยพบกับเจียงเสี่ยวไปด้วยตนเองแต่พวกเขาก็เคยได้ยินชื่อของเขาแล้วและก็มักจะไปทานอาหารที่ร้านกุ้งอบน้ำมันของเจียงเสี่ยวไปเป็นประจำทุกคนมองไปที่เจ้าเมิ่งฮู่ด้วยความสับสนโดยสงสัยว่าทำไมเขาถึงพูดถึงเจียงเสี่ยวไปในแง่แบบนั้น รองนายกเทศมนตรีจางก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย เจ้าเมิ่งฮู่พูดด้วยความโกรธว่าเจียงเสี่ยวไปไม่ใช่คนดีเขาเสนอเงินเดือนที่สูง 2-3 เท่าสัญญาเงื่อนไขต่างๆให้หัวหน้าลายผลิต3คนหัวหน้าทีม7หรือ8คนจากโรงงานของเราและแม้กระทั่งแรงงานผู้มีทักษะจำนวนมากคนงานที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างยากลำบาก ฮะ ผู้อำนวยการเจ้าคุณพูดจริงหรือ มันเป็นเรื่องจริงหรือเสนอเงินเดือนที่สูงขนาดนี้เพื่อแย่งคนไปน่าหรือ ผู้อำนวยการเจ้าโรงงานของคุณมีคนงานไม่มากนักใช่ไหมเมื่อถูกแย่งชิงคนงานไปจะเกิดอะไรขึ้นกับการผลิตของคุณ มีความประหลาดใจในหมู่ผู้ฟังและหลายคนเริ่มพูดคุยกันอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า รองนายกเทศมนตรีจางก็ประหลาดใจเช่นกันแม้ว่าเขาจะเพิ่งได้ยินเรื่องนี้แต่เขาคาดว่าเจียงเสี่ยวไปทำได้อย่างแน่นอน มิน่าล่ะที่เขาไม่ยอมมางานเลี้ยงน้ำชาที่แท้ก็เพราะมีเรื่องบางอย่างนี้เอง รองนายกเทศมนตรีจางคิดแบบนั้น ถ้าเจียงเสี่ยวไปรู้เรื่องนี้เขาคงตะโกนกลับมาว่า ที่ผมไม่ไปงานเลี้ยงน้ำชาเพราะผมอยากใช้เวลากับภรรยาและลูกต่างหาก เจ้าเมิ่งฮู่ฟังการสนทนาของทุกคนใบหน้าของเขาเศร้าและโกรธมากขึ้นเขาพูดว่า ทุกคนรู้ดีว่าฤดูร้อนเป็นเวลาที่ดีที่สุดสำหรับธุรกิจโรงงานเครื่องดื่มของเรา ตอนนี้เจียงเสี่ยวไปได้แย่งตัวคนงานส่วนใหญ่ในโรงงานไปและมีการประชุมเชิงปฏิบัติการหลายแห่งในปีนี้โรงงานเครื่องดื่มถึงต้าประสบความสูญเสียอย่างหนักทั้งหมดนี้เป็นเพราะเขา เขามองไปที่รองนายกเทศมนตรีจางและพูดเสียงดังว่ารองนายกเทศมนตรีจางคุณคิดว่าเราควรทำอย่างไรกับเรื่องนี้